พี่น้องมา มาเป็นขี้ข่อยแมวอีกแล้วได้ข่อยได้ เป็นขี้ข่อยแมวเลยเด้อ
เลี้ยงแมวก็นั่นแหละเนาะ
ก่อนนะ ก่อนสิเฮ็ดคลิปกินได้เดี๋ยวนี้ ต้องเกลือมันก่อนได้บัดนี้
มันสิไห้ มันสิแอว
มันสิแอว แมวข่อยนี่ ข่อยอยากไล่หู ข่อยก็ย้าน FC อยากไล่คือกันบัดนี้ ฮะเด้ ฮะเด้ <laughs> เจ้าได้ยินแล้ว แงว แงว แงวอยู่ตลอด แงวอยู่บ่ยา แงวอยู่บ่เซา เอาก้าง เอาไกวออกให้เพิ่น นี่เด้ นี่แช่น้ำนี่มันอ่อน เพราะว่ามันเป็นปลาเก่า แต่เมื่อวานนี่ เกลืออีกรอบนี่กะแล้วจบ อันน่ะข่อย อันคลิปนี้ข่อยอันขอบคุณเด้อ ขอบคุณเอื้อยเพิ่นเม้นมาเตือนสติเนาะ เตือนสติอันการอัน บ่ให้โคตรคนแบบนั้นนะ ทางที่ดีแบบ เอ้ย เราเว้าดีอยู่ได้เจ้า เฮาอย่าไปหวังแต่ว่าอยากกิน <laughs> นำกะเจ้าเนาะ มันเป็นแบบอีหยัง กะเจ้าใส่เหยื่อเฮาไว้หาทำนองนั้น ไปมาดุๆ มันวัดมีบาดใจอ่อนใจหยังเนาะ ขอบคุณเด้อ เอื้อยเด้อ ขอบใจหลายๆ อย่าฮ้อง เฮ้ยเด้ ยามเว้านี่ ยามนี้แล้วมาฮ้องนี่ หยุด โย แล้วสิเว้าหยังกับ FC เด้อ สู้แล้วแง้วงาวแง้วงาวอยู่ กูสิโมโหแมวเลยเด้อ เดี๋ยวบัดนี้เด้อ
บ่แท้บ่ว่าเนาะ
เออ แล้วสิเว้ากับ FC แล้วบ่ฮู้เรื่องจักเทื่อยามใดก็ดี
สิบ่ฮู้เรื่อง โอนได้แมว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 อยู่
ตาย
เดี๋ยวเฮ็ดให้มันกินก่อนนะ
เฮ็ดให้มันกินก่อน บ่ซั่นแล้วมันแง้วใส่ข่อยแท้ใด
เข้านี่บ่
เข้าอันนั้นแล้ว
อ้าว ยังบุกเลย
เดี๋ยวยัง ยัง ยัง
ยังบ่
ต้องไปซับให้นางซะก่อนได้ ซับก่อน
หัวอาหารมันก็บ่อยาก
บ่กินแล้ว อันนี้ในหม้อนะ ในหม้ออันนั้น อันนั้นเอาให้ข่อยนี่ หม้ออบอ่ะ นั่นแหละ
ตับไก่
เข้าทำไมอีกเลย
เข้าน้องเมฆบ่แม่นบ่
เอ้า มันบ่กินล่ะ เอามาให้แมว ขอบคุณพี่สาว คติเตือนใจว่าซั่นซะ ขอบคุณ อย่าหวังแต่ไปกินนำเขาเนาะ พี่น้องเนาะ
ความ
กินดู เอา กินให้เขามาดุๆ เลย มันสิอันนั้นได้เนาะ
เริ่มหักได้บัดนี้ ใจอ่อนได้อ่อนเลย แต่ว่าเราดีแต่อีต้นเราผัดว่าอยู่ได้
วุ่นวายเนาะ แม่นความใด
เออ กะและ
ตัดไฟแต่ต้นลม
เรื่องคนนี่เด้อคันเฮาว่าเออล่อกินล่อกินนี่เขาเห็นน้องเขาเนี่ยล่อกินล่อกิน เขาล่อขึ้นแล้วลูกสอง
เออ
เห็นแต่ว่าดีเออดีเลยล่ะทางดีไปใช้ก็บ่เอาเงินซื้อใจจ่ายสู่กินดีแท้ได้เอาดีไปดีมา อ่อนเพราะความดีหั่นแหละ
มาเฮ็ดดีกับลูกกับเต้าเฮาที่เนาะซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ยอดเล็กๆน้อยๆว่าซั่นซะเนาะ
เฮาก็ ใจอ่อนแล้วบัดนี้ อ่อนเพราะความดีอะไรบัดนี้ก็ ความดีมันก็ชนะหลายสิ่งหลายอย่างได้
เอาอีเลย
อืม
เป็นทำท่าแบบเป็นห่วงเป็นใย แนวนั้นแนวนี้เนาะแบบ take care นะทำอิฐนะ
เออเฮาเห็นเออแม่นก็จังซั่นแหละ
เออ take care
อ่อนใจใจอ่อนซะค่ะผัดว่าเออ เฒ่าก็เอาผัดว่า ล่างล่างเด้ๆใส่ในซ้ำนั่น
กะยามันดอกเพราะว่า
อืม
กะยามันและเว้ายังไปถว่าได้บาดนี้เนาะพี่น้องสิเป็นแนวนั้นอีกได้บาดนี้โอ้ยแม่นแล้วป่ะ
นั่นแหละ <laughs> เออ
โอ้ยแม่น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 ความเอื้อยนะเราบอกเลย
นี่แต่ข่อยบ่เอาดอกข่อยบ่เอาดอกข่อยไป พ้อความดีเขาเลย
บ่เอาผัดให้เขามากินเบียร์เฮือนโตดุดุดุเขาดุเขาเนาะ
เออดูมันคึดมักได้เออ เขาเฮ็ดดีหลายก็คึดมักได้คนผัดว่าเนาะอ้นเนาะ
อีตุนเราเพราะว่า
เอออีต้นเรามักพออีต้น
ปัดหอบเสื้อผ้ามาอยู่คนคอยสไตล์หาเลยบ้านนี้
ตายห่า แย่เลยกูนะแม่
เย่เลยป้าเมียมาเลยเพราะว่าตายโลด
งานเขางานเขา
งานเขาอีกแล้ว ได้คดีญาติผัวเขาบาดนี้ตาย
<laughs>
ตายโลด
เออนี่ได้คดีใหม่ได้บัดนี้ได้
อีเมียน้อยเขาว่า
อืม ไปแย่งผัวเขาอีกบัดนี้โอ้ จบบ่จบบ่จบ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เจ้าเอ้ย
อยากก็ซื้อมากินสิหาขวดก็แล้วโอนเอ้ยซ้ำนะ อันนี้หมวกเออใส่ใส่ใส่เฮ้ย
ซื้อกินได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
อ้ายงามเว้ยหล่อเว้ยชัว
พอได้กินอยู่ดอก
หล่อเลยชูหล่อเลยชูเนี่ยเอ้า
เราสอนหานะในคอมเมนต์เฮานะแบบว่า
แล้วก็
เอาเกียรติตัวเองจากสันจังซี่นะแบบ
แม่นความลาวได้ถือกันแหละ
นี่บ่อยากให้แบบลดโตลงทำโตแบบนั้นนะเป็นตัวอย่างให้ลูกเบิ่งเราว่าจังซี่
อืมแม่นแม่นความถูกต้องเนาะเราสอนดีเนาะ
เวลาลูกเว้ามาเฮาจังตอบลูกได้แบบนี้นะ
เดี๋ยวลูกเว้ามาอ้าปากด้วย
ลูกเว้ามาแล้วอ้าปากจองวอง แม่นความได้เด็กน้อยย้อนคืนได้ซุมื้อนี่
อืม เก็บได้
อีแม่ได้ทำโตแบบนี้ว่าซั่นสิเนาะ
อืม
ยังว่าเสือแต่เฮากิน
เขาว่าบ่ต้องมาสอนเฮาบัดเขาก็น่ะคือเฮ็ดผัดว่า
เนาะเจ้า
มีแต่สอนลูกบัดตัวเองนี่ผัดพฤติ
ยังสอนตัวเจ้าเองยังบ่ได้เลย
กรรมเจ้าบัดแสดงออกอยู่เนาะ
คู่มือคู่มือ
<laughs>
ເຊົາແລ້ວຖານະ. ປ້າ ອາຫານສູນີ້ເນາະ. ເອົາ ເອົາ ນາງພັດຕາຄານ ກິນສູ ກິນໃຫ້ເບິດເດີ. ມາຕຳອັນນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຕຳອັນກຸ້ງ ແມ່ນ້ອຍຊື້ກຸ້ງມາໃຫ້ຕຳ. ຕຳ ມາພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້
ໃສ່ຂະໜົມຈີນນຳບໍ່?
ຕຳ ຄະຕິເຕືອນໃຈພີ່ນ້ອງ ແນວນີ້ເຂົາຈັ່ງວ່າຄົນຮັກແພງກັນ ເພິ່ນຮັກແພງ ເພິ່ນກະບອກກະສອນ ສອນແນວນີ້ນັ້ນ ຂ້ອຍຟັງເດີ ຊຸມເຈົ້າເດີ. ຄັນສອນແລ້ວມາດ່າ ມຶງອີຕໍແຫຼ ວ່າຊັ້ນນະ. ໂອ້ ອີໄຕຫຸງ ວ່າຊັ້ນ ລອງທຳນາງທຳນອງນັ້ນ ອີຂີ້ຂຽວ ຈັ່ງຊັ້ນນະ.
ບໍ່ໄຫວເດ້ເນາະ.
ນັ້ນນະ ເຂົາມາດ່າແນວນັ້ນນັ້ນ.
ລື່ນຍາວອີກະຫຼີເນາະ.
ໂອ້
ອີອ່າງອີເອີງໄປດ່າເຮົານະ. ບໍ່ພໍບໍ່? ລ້າງ.
ເວົ້າສອນດີໆກໍຟັງໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນໃດ ເອົ້າ ຖິ້ມ ຄົນ ບອກດີມັນກໍຟັງ ບອກບໍ່ດີກໍບໍ່ຢາກຟັງແລ້ວ ມັນກໍຢາກຕອບແລ້ວ. ສອນດີກໍແນວນີ້ແຫຼະ ຕອບດີ ເອື້ອຍເພິ່ນກໍຫວັງດີທຳນອງນັ້ນແຫຼະ ເພື່ອອະນາຄົດພາຍຂ້າງໜ້າ. ຄົນໄປແລ້ວ ຕ້ອງຫວັງໄປກິນນຳເຂົາເຈົ້ານະເນາະ ພໍໄດ້ຊື້ກິນເອງຊື້ ບາງເທື່ອກໍ FC ຊື້ໃຫ້ຂ້ອຍກິນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູ່ຄູ່ມາຊື້ສູ່ກັນກິນ ບາງເທື່ອກໍໝູ່ໂອນເງິນໃຫ້ 200-300 ກິນເດີເຮີ້ຍເດີ ຊີ້ນະ. ພໍແລ້ວ ບໍ່ໃຫ້ມາແລ້ວ ມາເປັນຂີ້ປາກຊາວບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ມາກິນພໍໃຫ້ຄົນສາແນວບໍ່ດີຊື່ໆ.
ນີ້ໆໆ ສົ່ງມານ້ອງ ນ້ອງສົ່ງນ້ອງ
ຜູ້ໜຸ່ມຍັງວ່າໄດ໋ ພໍໄດ້ກິນເຫື່ອກິນແຮງມັນ.
ບໍ່ມີເງິນມັນກໍໄປຂາຍແຮງງານໃຫ້ເຮົາກິນ.
ແຮງງານກໍບໍ່ມີເງິນກັບມັນ
ມັນກໍຍາກ
ມັນຜິດກັນ.
ສູ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແລກໆມັນກໍຊິດຸຢູ່ດອກ ດົນໆໄປແລ້ວມັນຂີ້ຄ້ານເບິດ.
ຄົນຊຸມື້ນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຂົາເທົ່າແຕ່ວ່າເຮົາຢາກເພິ່ງເຂົາ ເຂົາກໍຢາກເພິ່ງເຮົາຄືກັນ ຜູ້ຊາຍຊຸມື້ນີ້ ແມ່ນລະວ່າແມ່ນ້ອຍ? ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າເຫັນແຕ່ວ່າແມ່ຍິງຫາອັນຜູ້ຊາຍລ້ຽງ ໂອ້ຍ ຜູ້ຊາຍກໍຫາແມ່ຍິງລ້ຽງເດີຊຸມື້ນີ້.
ຕ່າງຄົນຕ່າງຫາລ້ຽງກັນຫັ້ນນະ.
ຜູ້ຊາຍກໍຢາກຫາບ່ອນເກາະເດີ ດຽວນີ້ເດີ. ຫຍັງລະ? ດ້ວຍໄພ້ຂ້ອຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ອັນຫຍັງກໍ ນ້ອງໄພ້ເອື້ອຍໝອນບໍ ຢູ່ນະ ເຈົ້າ ຍາຍກໍມາ
ບໍ່ເຜັດປານໃດເດ້. ຕຳກຸ້ງສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳກຸ້ງສຸກ ບໍ່ແມ່ນກຸ້ງສົດ ກຸ້ງສຸກ. ເຄັມຊະເລີຍເນາະ. ນີ້ເປັນຕາກິນຈັກຢ່າງພີ່ນ້ອງ.
ນັ່ງໃສ່ດີອົດ
ນັ່ງໂຕະນ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ ບໍ່ ຄາໂຊຟາ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ກິນອີ່ມແລ້ວເດ້ ເຊົາຮ້ອງແລ້ວເດ້. ບັດນີ້ກໍໄປກ່ອນເດີຈ້າ ຂອບຄຸນ FC ທີ່ຮັກແພງຕິເຕືອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໄປກ່ອນເດີ ຄລິບນີ້ກໍເດີ ຂອບໃຈເດີເອື້ອຍ.